ใหมซุงค่ะมาทบตัง้งเงี้ยปีแทงเงียวค่ะมันได้ค่ะก็ติมาเฮ็ดฟ้าอบยางค่ะอ๋ค่ปะปะอบค่ะของมันก็ติแปลกเปิน้นนิดนึงในคะนเนาะเพราะเหมือนเปินน้์นในคะนเนาะลายเฮ็ดค่ะก็กำาไงเขาก็ติมาตุ้ยกันในคะนเนาะว่ามีเครื่องมันอีสั่งหลายๆในคะนเนาะอันนี้ก็ติเป็นหมักพิษในคะนเนาะหมักพิษเยาวก็ติมีพักมีเผือกเยกติมีป้าอ่าติมีป้าคิงในคะนเนาะจังค่ะอ๋อค่ะอันนี้ก็คิง,งนี่ก็อ่า ใส่อีกนึงก็ในขนมเอาอายหอมมันเลยค่ะเยอก็เต็มมีอันนี้ก็เต็มมีผักมีผักกีตในขนมซอยไปเจ้งไหนคะ่ะเยอก็อันนี้ก็เต็มเป็นป๊าเนี่่ยคขนมเขากดผ่าต้องมันเจ้าไหนเนี่่ยคขนมแต้แตงแต่ขาก็เต็มอ่าทาขาก็เต็มผ่ากล้องหลังมาะะ้าเนี่่ยคขนมมันกดติดได้ใส่เครื่องมันได้น,น้ำไปหนึ่งในขนมมือขากว่าซื่อนั่นเขาก็ผ่าต้องมันเรียกว่าไซมันออกปั่นคันในขนมค่ะก็ลืมลาดเขาคะ่ะ ก็อันเป็นสังเลยค่ะเนาะเขาปัดต้องมันมากก็เขาก็มาผ่าแทงให้มันกว้างกว้างอีกหนึ่งะค่ะเนาะมันก็ตีเลยใส่เครื่องมันหําอีกหนึ่งในยค่ะเนาะแล้วก็เขาก็ตีล่างตั้งในให้มันเข้มๆในยค่ะเนาะอ่าอันลานําจนในก็เขาก็ล่างมดๆในยค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้มันอ่าถูเยอะมันก็ออกในยค่ะเนาะก็เป็นสังเลยค่ะนี่ค่ะปลาเขาก็อันนี้ก็ล่างยอดในยค่ะเนาะก็ไม่เขาก็ตีมาตําพริกเท่าเลยค่ะ ค่ะก็ไม่ให้กดติดตำพริกเข้าหนค่ะเนาะใส่แบบพริกเข้าเขากดติดตำอ่อนๆนะคะแต่แตงเพราะว่าอ่ำใครใส่ขิงไหนค่ะเนาะก็ใส่อ่าาหอมก็อะไรอยู่ในค่ะเนาะค่าหอมก็มันก็ตีเฮตัยไอ้เคี้ยวป่าเขาย่อมลงเลยค่ะเอาคันในเขาเนาะอ่อนมอกนานก็ไรอย่างนี้ค่ะ เอาค่ะกําลังเขาก็ติมาปรุงรสมั่นเลยคะ่ะอันนี้ก็จะเป็นผงเนื้อไก่ในะคะ่ะแล้วก็ผงหวาน,นะคะ่ะแล้วก็ใส่เกลืออีกหนึ่งะคะ่ะ กำไรก็ใส่พักมีพักกี้ท้าค่ะเดี๋ยวก็คนให้มันเข้ากันค่ะ ยาาก็กำเนิดเาก็ติมมาใส่ในต้องป่าเข้ไหนคันเนาะสังเจอว่ามีตอกเนี่ยก็เอาตอกมัดอะไรอยู่ในคะเนาะแต่ว,ว่ามือในค้าได้มัดเยอะใยค่ะเพราะว่ามีตอกค่ะ คกั็นี่เขาก็ติมัห่ออันน,นี้เลยค่ะเนาะอันนี้เขาเรียกว่าฟอยเลยค่ะเนะาะเดี๋ยวหลักความใจเขาขง้งมานห่นค่ะพออ่ำหู้นเลยค่ะเนะคก็มอนรับค่ะ ยราก็หอแทงคาเป็นยคะเนาะ โอเคาในค่ะก็ไม่เท่าก๋วเตี๋วเอากะยางไฟในค่ะเนาะยางไฟนี่ได้ค่ะก๋เตี๋ยวแล้วในค่ะเนาะยางเตาทานค่ะโอเคาก็ไม่เท่าก็มาเปิดตู้ปลาเข้าในค่ะเนาะเล้วก็เผาไว้เล้วก็ยางไฟนะคะอคาในค่ะนาตามก็จะซุปเนยในค่ะเนาะมันก็ติดคล้ายๆเหมือนปลาหนึ่งในค่ะเนาะในค่ะก็ไม่เท่าก๋วตียวตัวงในมันค่ะอันนี้ซุปเดียวในค่ะเนาะ ในค่ะตังในมันก็คป็นจุดหน,นี่ในค่ะนาะในค่ะนอะ้องซุกย้าค่ะสังเกตว่าแต่ก็เขาเก็บคลิปได้เนี่ยก็จอยกดไ like, ลค์กดแชร์กดติดตามปันอีกนึงเ่ยค่ะอินจมใหญ่ๆน้ำๆที่มาปันเอ็นปันแห้งค่ะ